โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีเราได้ เราก็ได้มาถ่ายแบรนด์นะแบรนด์อะไหนอะไหนของอะของอะ
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เป็นแบรนด์
เฮ้ย โอ้โห
ขับมาขับมาดิ
เราถ่ายคลิปกันอยู่
ใช่เหรอ
อุ้ย
แต่เราจะพา
เฮ้ยเจ๋งว่ะรถอะไรวะเนี่ย
คนสวยไปแว้น
แล้วขี่ไปลองมาดิ
ไปแว้นด้วยกันไหมคะ
เออไหนๆก็เอามาแล้ว ขายแม่งเลย
เออใช่โจใช่ไปใช่ไปใช่ไปเออรถอะไรวะน่ารักดีว่ะ
เก่าญี่ปุ่นไง
เออ
หายากไม่มีใครมีแล้วเขาเรียกว่า
โหราคาไม่แพงไม่ต้องใส่แล้วแบบเนี้ยเนอะ
Choinori
โอ
เครื่องสี่จังหวะห้าสิบซีซี
้ อืม นี่เครื่องเครื่องยนต์นะห้าสิบซีซีใช่ไหม
เออ ไม่ใช่เพื่อนนี่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะนั่นอะ
นี่เนี่ยคือคนนะคนรถนะส่วนมากแบบเนี้ยเป็นรถสมัยเนี่ยคือเป็นรถไฟฟ้าหมดแล้ว
เครื่องยนต์
แต่ก็คือพวกเนี้ยมันยังคงแบบไป
อันนี้คือเก่าญี่ปุ่น
ใช่คือตำนานนะ
รถรถปีหนึ่งเก้าเก้ากว่า
อ่ะ
นี่ผมซื้อมาเก็บไว้อ้าวขี่มาพอดีขายแบ่งให้เพื่อนๆเลยกัน
เออ
มีไฟมีไฟลงไฟเลี้ยวครบด้วย
เออเจ๋งเลย สตาร์ทเท้านะเพื่อนสตาร์ทตีนนะ ดูโช้คนุ่งโช้คหน้าดิ
เฮ้ยแรงอยู่
เฮ้ยมีโช้คด้วยนั่งสองคนสบายเลยอะ
บาย
เฮ้ยได้โจนะอืม
เอาเลยรีวิวให้เพื่อนๆดูดิ
เฮ้ยรีรีวิวรีวิวรีวิวด้วย
ขี่ดีป่ะ
อืมน่ารักดีว่ะ
ดีดี
นี่
นี่รถแม่บ้านเนี่ย
ซูซูกินะ นี่
ซูซูกิเฮ้ยแบรนด์เดียวไอ้คันนู้นเลยนี่
เอ้ยบ้า
ใช่ป่ะ
เรื่องนี่โอเคตั้งตั้งคู่ได้ด้วยเพื่อนนี่ดูทำใหม่หมดเลยคันนี้สีเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ เนี่ยใช้น้ำมัน เนี่ยสติกเกอร์ครบเขาเล่นกัน พวกสติกเกอร์ครบเนี่ย เนี่ย สีเดิม พวกนี้ถ้าทำสีคือไม่มีราคาเลยนะ เนี่ยเลยคือตอนนี้ได้มาฟกมากเลย ไม่เมยใช้ได้ตลอดที่ปกติเขาขี่คนเดียวนะ นี่นั่งสองคนเลย
ใช่ ตัวเล็กไง
Choinori เพื่อนคนไหนสนใจ อ่าสองสองหมื่นเก้าพันบาท ถูกถูกๆ
เฮ้ยขายขายเปล่าทำแบบขายเปล่า
เก๋ ไม่ขาย
บ้าขายเพื่อสองหมื่นเก้าพันนะเพื่อนใครจะซื้อก็ซื้อไปเพราะว่านี่ไฟลงไฟเลี้ยวติดหมด
กำลังสนุกเลย
อืม
อ้าวมีไฟเลี้ยวด้วยเหรอ ไม่รู้เลย
นี่
มี
นะเนี่ย
นี่สตาร์ทง่ายๆ
ต้องสตาร์ทก่อนถึงทำงานต้องสตาร์ทจะทำงานเลย
มีแต่ปะ
นี่จะยัง
เนี่ย
เอาบิ๊กนี่
เออ
ตัวแรงนะเนี่ย
อืม
ไฟเลี้ยวติดหมด
เอาไว้
เออ
เอาไว้ขี่ซื้อแหนมหน้าปากซอย
โช Choinori จริงๆคนเล่นสมัยก่อนนะคนรู้ก่อนๆรู้จะรู้เลยแล้วเก็บไม่มีแล้วหายากสภาพเนี้ย
เออ อืม เครื่องยนต์เครื่องยนต์ด้วย
มีประมาณสิบคันในประเทศได้เปล่าไม่รู้นะจริงรู้นี่เป็นเก่าญี่ปุ่น
นะ หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
หาไม่ได้แล้วไอ้เพื่อนสองหมื่นเก้าพันบาทใครสนใจก็ขายคืออดนักอดนังแน่
อ่า อืม
อืม
นี่เมียผมนะไม่ใช่เมียเบิร์ดนะขอไม่ดู เพื่อนกลัวคือเรื่องของเรามันเป็นเรื่องตลกเกินไปไง
ใช่
คนมันก็เลยไม่เชื่อ
อืม
ไปแจ็คอยู่ดีจะมามีลูกมามาอะไร ผมแอบไข่ไว้อะ
อืม
ไข่เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาบอกนะใช้พลังใช้พลังของเด็ก
ทำผิดไงทำผิด ถ้าผิดรับก็รับนิดเดียว รับก็รับครึ่งเดียวพอ
เราเดียวนะ
รับครึ่งเดียว
ติดคุกครึ่งเดียว
โทษน้อย
ลดน้อย
โทษน้อย
มอบมอบ
วันนี้เราจัด วันนี้เรามานี่ที่มาของวันนี้คือ
นี่วันนี้ที่มาขับรถออกมาเนี่ย
เรามาถ่ายแบรนด์ของนี่ Shell V-Power น้ำมันเครื่องนะเขาจ้างเรามาถ่ายแบรนด์เราก็บอกเขาเลย
อืม
ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเราไม่เราไม่เราไม่ขาย
ใช่
เราจะไม่ถ่ายเพราะว่าต้องเป็นแบรนด์ Shell เพราะนั้นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเติมน้ำมัน
อืม
Shell หมดเลย
ใช่
เติมน้ำมันอุ้ยรถมาอีกแล้ว
รถมารถมาต้องลงคนหนึ่ง
รถคันนี้รถใหม่คันนี้รถใหม่
อืม
เติมน้ำมัน Shell
พี่เบิร์ดยก
เดี๋ยว
พี่เบิร์ดยกแล้ว
โคตรเบาอ่ะเพื่อน
เราเติมน้ำมัน Shell
อืม
เราก็มารีวิวของ Shell เหมือนกันนะวันนี้เราก็จัดน้ำมัน
ใช่
Shell ที่แท้จริงนี่เราเติมน้ำมัน Shell หมดเลยนะเพื่อนนะอันนี้คือของจริงนะ
อืม ใช่
V4 นะ S พันนะ แล้วก็ L7 โอ้โห ดูแล้ววันนี้เราได้จอดตรงนี้เพราะอะไรเพื่อนนี่วันนี้เราไม่ได้มาขายเราไม่ได้ขายอะไรเลยนะวันนี้นะ
อืม
ทำไปทำมาก็ว่าทำคลิปเฉยๆนะ มีพอดีพี่บอกหยกกับแบมว่ามาทำคลิปตรงนี้ก็ขี่ตามมา
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะเอาคันนี้มาเนี่ย
อ่า
กะเก็บไว้นะไอ Choinori เนี่ย ดู ต้นหญ้า ดอกหญ้าที่ขึ้นเองโดยธรรมชาติโดยที่เราไม่คิด
น้ำฝนเนอะ
ทำเป็นทิวทัศน์อันสวยงามได้อย่างไรเนาะ
กำลังแตกเลย
แม่
โอ้โหนี่ก็งัวงูนุ่มๆวะ
วัววัววัว
เจองัววัว
งัวงัว
อาจารย์ก็จะงวงอยู่เลย
มองงูตลอดเลยงูอย่างเดียวเลย
ดอกหญ้า
เนี่ยดอกยาดูดิเพื่อนๆในกรุงเทพส่วนมากไม่ค่อยเจอนะใช่ไหม
ดอกหญ้า
ไม่รู้กล้องโฟกัสไหม
ดอกหญ้าในป่าปูนเหรอ อ๋อ ก็คือเป็น
เอาให้โก
ไม่ก็หมายความว่าเป็นสาวบ้านๆดอกหญ้า
เออ
แบบเล็กสวยๆแต่ไม่อยู่ในป่าปูนปูนก็คือเมืองทุกตึกพวกอะไรอย่างงี้ไหม
อืม อืม
ใช่
ใช่ป่ะ
อืม
ใช่
พวกเธอนี่ไม่ได้อยู่ป่าปูนหรอก พวกเธอนี่ก็อยู่ในดอกหญ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละเพราะบ้าน
เออ
เจอกันอยู่นี่
พี่อยู่ในทุ่งนาอย่างเงี้ยแหละ
อืม
แม่รถมันเยอะจริงๆเนาะ
ใช่
นี่ก็น่าซอยตันนะ
แต่ซอยนี้ซอยตันนะซอยบ้านเราเอง
ซอยตันเนี่ยจะดันให้ดู
เอ้ย
ดันยังไงก็ไม่ทะลุ เถือ
อ่ะ
อ่ะถ่ายรถรถรอบๆให้เพื่อนๆดูไป
อืมเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูรถ
เอ้ยเว้ยไหนๆก็ไหนๆนะเพื่อนๆยังไม่ได้ยังไม่ได้คลิป V4 เว้ย
วีโฟ
V4 คันนี้แต่งเป็นหลักนี่คันนี้ร้านฟ้านะเนี่ยขายเก้าแสนเก้าเก้าแสนเก้าเองขี่ให้เพื่อนฟังเสียงทีดีป่ะ
เออ มา เฮ้ย
อันนั้นมันไง
เออขี่ให้เพื่อนฟังดิ
เออ
เอออ้าวเขาอีกแล้วเราเขาเราทำคลิปสี่คันไง
เอาก็ต้องจัดดิ
เรายังไม่สตาร์ทให้เพื่อนฟังเลย
อืม เออโอ้เพื่อนๆบ่นกันน่าดูนะคลิปนั้นอะ
เออขี่ค่อยๆขี่นะ
โอ้โหทำคลิปซะอย่างเท่แต่ไม่ได้สตาร์ท
ทำคลิปไปสี่คัน ขายไปสองคัน
เออ
แหม่พอสตาร์ทรถปุ๊บนี้หน้าเนอต้องขึงขังตามเลยอะ
หน้าตึงเนี่ย
ใส่แว่นปุ๊บ
ท่องเดียวสองแสนฟ้าแค่ท่องเดียวนะ
ออดถ้าเมียขอ
โยงไปทางนี้ดิ แล้วก็หันไปทางนู้น มาละซูมไป
มาแล้วมาแล้ว มาพร้อมรถ
ต่อไปเลย ถ้าพูดถึงความหล่อนี่นะ เองเป็นรองนะแต่ถ้าความเท่นี่เองกินคาดเลยนะ
ทำไมอ่ะ อุ้ยพูดไปเล่น
ใครๆที่เป็นเซเลบพวกเน็ตไอดอลหรือจะเป็นดารา นี่เจอจานเบิร์ดไปสไตล์นี้นี่ นี่สูงเมตรแปดสิบนะ
อุ้ย
กล้ามนี่กล้ามนี่สามปีนะ
การกบฏการกบฏสามปีอะสามปีหก
โอ้โห เล่นข้างนอกอยู่อยู่สอยู่สามเดือนข้างในอยู่สามปีอะ
สามปีหก
เท่ว่ะเนอะคนเราแม่งความเท่นะครับครอบครัวที่ดีแล้วต้องมีรถดีๆอย่างงี้นะเพื่อนๆข้างในสนใจเนี่ยบอกราคาไปก็ได้คันนี้เก้าเก้าแสนเก้า
เฮ้ยไม่ว่าของแต่งเลยเหรอ
ไม่บอกอะไปดูคลิปนะคลิปคลิปนู้นเอาด้วยกัน
เออเออโอเค
เสียงเพราะจัดอีโฟเนี่ยเพราะว่ามันเป็นซี่สูบไง
อืม ใช่
อ่ะให้เลือกสามคันสามคันนี้เธอชอบคันไหนมากกว่ากันอ่ะถ้าเกิดว่าราคาเท่ากันแบบมา
เจ้าคนนี้
เจ้าคันนี้เจ้ากะเพราะอะไร
เขาเป็นคนชอบสีสัน
หลายๆ
ใช่ชอบสีสันเยอะๆ
แต่ขากลับเธอกลับเธอสองคนขับคันนั้นนะเดี๋ยวพี่ขับคันนี้กลับเธอพี่เบิร์ด
เธอถามขาเขาไหมว่าขาเขาถึงหรือเปล่า
เออ เพื่อนสี่นั้นสี่ทำนะคือ limited นะใช่ไหมแสงอธิบายสี่คันคันไหนให้เพื่อนฟังไงสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ใช่สติกเกอร์สติกเกอร์ ไม่ได้ทำสีทำสติกเกอร์เฉยทำคลิปไปแล้ว
อ๋อ โอ้
สองพันคันนั้นก็เอสพันปีสิบเจ็ดรอมาเชสหกแสนเก้า
อืม
คันนี้เจ็ดแสนสองคันนี้น้ำเงินเนี่ย
อืม
อืม
สวยทุกคันนะ
วันนี้ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้มาตั้งใจขายถ่ายรีวิวก็เรียกว่าไลฟ์สไตล์พวกเราเนี่ยวันนี้
ใช่ แล้วก็คุยเพื่อน
ไม่มีอะไรมาก แล้วคนไหนสนใจก็เข้าไปที่เพจแต่แซกก็รู้ทำกิน
ๆใช่
มีรถเยอะแยะมากมาย แล้วก็
อืม
จะไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้หมดนะวันนี้ไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวเราถ่ายรูปสวยๆอย่างนี้เล่นหน่อยแล้วกลับบ้านแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ได้ ทักมาคุยกัน อืมไป อ่ะสวัสดีครับ
โอ้